สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พามาดูสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ ว่านหางจระเข้ค่ะ เป็นว่านกาบใหญ่นะคะ ต้นจะใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูมือบ้านไร่วังพยอมได้เลยนะคะ กับกาบของเขานะคะนี่ค่ะ มิดเลยค่ะ กาบใหญ่มากค่ะ อันนี้ยังไม่โตเต็มที่นะคะ ถ้าโตเต็มที่จะใหญ่มากเลย ยาวประมาณ1 เมตร 30 เซนนะคะ ต่อ1ก้านนี้นะคะ ก็ปลูกไว้เป็นป่าสมุนไพรของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อาจจะรกเล็กน้อยนะคะ แต่ป่าสมุนไพรถ้าไม่รกบ้าง ก็จะไม่ได้ผลดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพืชสมุนไพรบางอย่างถ้าไม่มีป่าปกคลุมเลย ต้นเขาก็จะดูไม่สวย ดูแห้งแล้ง ดูผาดไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สมุนไพรว่านหางจระเข้มีสรรพคุณหลายอย่างนะคะสำหรับบ้านไร่วังพยอมที่จะใช้ประจำอยู่ก็คือสำหรับน้ำร้อนลวกไฟไหม้ก็จะใช้กาบของเขาแบบนี้นะคะ ปอกให้เหลือเจลเป็นเนื้อวุ้นเจลข้างใน แล้วก็เอามาทาที่แผลน้ำร้อนลวกหรือไฟไหม้นะคะนี่ค่ะ ไม่ได้ปลูกลงกระถางนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะปลูกกับพื้นสวนสมุนไพรเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บางท่านหรือหลายๆท่านก็อาจจะเอากาบใหญ่ๆของเขาแบบนี้นะคะ ไปปอกแล้วก็เอาตัวเนื้อวุ้นนี้ไปเชื่อมนะคะ หรือไปแช่อิ่มก็ได้นะคะ จะกินกรอบๆอร่อยนะคะ เป็นยาเย็นสำหรับคนที่ปวดท้องหรือว่าแน่นท้องนะคะ ถ้ากินแบบแช่อิ่มหรือว่าเชื่อมรสไม่หวานนะคะ ก็สามารถที่จะรักษาได้ในระดับหนึ่งนะคะสำหรับว่านสมุนไพรต้นนี้นะคะ คือว่านหางจระเข้นะคะ สำหรับบ้านไร่วังพยอมก็จะใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มาใช้ปอกเปลือก เขาออกแบบนี้นะคะ กาบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วเอาเนื้อเจลข้างใน มา ทาตรงที่เป็นฝ้านะคะ ภายใน1 เดือนฝ้านั้นก็จะจางและก็หายไปในที่สุดนะคะสำหรับว่านหางจระเข้ แต่เราต้องฝานแล้วก็ล้าง น้ำสีเหลืองๆออกก่อนนะคะ ให้เหลือแต่เนื้อเจลหรือไม่งั้นเราก็ใช้สันมีดขูด เอา น้ำสีเหลืองๆของเขาออกก่อนนะคะ จะใช้แต่เนื้อ ว่านที่เป็นใสๆเป็นวุ้นๆหรือจะเป็นเจลก็ได้นะคะตามแต่ที่ทุกคนถนัดเรียกนะคะ เอามาทาตรงที่เป็นฝ้าในระยะเวลา1 เดือนถึง1 เดือนครึ่ง ฝ้านั้นก็จะจางหายไปนะคะโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเครื่องสำอางราคาแพงมาใช้ เราสามารถที่จะใช้สมุนไพรตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พามาดูสมุนไพรใกล้ตัวชนิดนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ